แว่น Virtual Reality หรือว่าแว่น วี อาร์ นั้นเป็นที่รู้จักกันแล้วนะคะว่าสามารถมอบประสบการณ์ความสมจริงได้อย่างสุดยอดแค่ไหน โดยเฉพาะการใช้ควบคุมเกมแนวสยองขวัญสั่นประสาท ก็ยิ่งเพิ่มความน่ากลัวเข้าไปอีก และถ้าเพื่อนๆคงจะได้เห็นเกมแนวนี้ออกมาเป็น demo มากมายพอสมควร แต่หากเกมสยองขวัญที่สร้างขึ้นโดยคนไทยที่มีความหลอนแบบไทยๆ แถมยังรองรับแว่น วี อาร์ จาก Oculus Rift แล้วล่ะก็ มันจะน่ากลัวโดนใจเกมเมอร์ขนาดไหนพบกับเกม Hospital Haunted Be Lost เกมแนวสยองขวัญสัญชาติไทยที่พัฒนาโดยกลุ่มนักศึกษาคณะดิจิทัลมีเดีย มหาวิทยาลัยศรีปทุม ซึ่งเนื้อหาหลักจะเล่าถึงเหตุการณ์ที่ชายคนหนึ่งได้ก่อเหตุฆาตกรรมโหด ห้า ศพ แต่ทว่าอีกหนึ่งศพได้หายสาบสูญไปอย่างเป็นปริศนา แถมเรื่องที่มานี้ทีมงานได้นำมาจากเค้าโครงเรื่องจริง ที่เกิดขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาดัดแปลงอีกด้วยค่ะเห็นแบบนี้แล้วก็คงอยากเล่นกันแน่นอนใช่ไหมล่ะคะ โดยเพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดเกม Hospital Haunted Be Lost ได้ที่ Oculus Hospital Haunted Be Lost ดาวน์โหลดฟรีนะคะ แต่ว่าต้องมีแว่น Oculus Rift ด้วย หรืออีกหนึ่งทางเลือกค่ะสำหรับผู้เล่นที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร สามารถไปลองเล่นกันได้ค่ะ ที่นิทรรศการเนื้อหอมโปรยเสน่ห์ความคิดสกิดไอเดียฟุ้ง เริ่มจัดงานตั้งแต่วันที่ หก ถึงวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ณ หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครชั้นหนึ่ง ซึ่งทางทีมพัฒนาก็จะนำเกมนี้ไปจัดแสดงในงานด้วยค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ